นิ่งไว้นะครับ 5 4 3 2
สวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์แต่ผู้เจริญครับที่ปรึกษางานบริการบริษัทประชากิจมอเตอร์เซลครับ วันนี้ก็ เช่นเคยครับ ก็มีการหน่วยออกเคลื่อนที่ วันนี้เรามากันที่วัดเขาสุกิมนะครับ ก็ลูกค้าที่อีซูซุประชากิจมอเตอร์เซลสนใจหรือว่าอยากให้บริการที่ศูนย์ก็มาที่นี้ได้เลยนะครับ อันนี้เรามาดูบรรยากาศในวัดวันนี้นะครับ ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง ก็จะมีรถที่มานะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ประมาณสัก5 ถึง 10 คันนะครับ วันนี้ครับดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ โชคดีหน่อยแดดออกดีฝนไม่ตก ก็อันนี้เป็นรถหน่วยเคลื่อนที่ของเรานะครับ ก็บริการลูกค้าก็ลูกค้าที่มาก็จะจอดรอ ประมาณนี้นะครับ 4-5 คันละ
ครับ
ที่เรานั้นมีการนัดหมายลูกค้าไว้
ครับวันนี้เราอยู่กันถึงกี่โมงครับผม
วันนี้เราอยู่ตั้งแต่ช่วง 9 โมงนะครับ จนถึง บ่ายประมาณ 3 โมงถึง 4 โมงเย็นก็ลูกค้าสนใจหรือ อยู่แถวละแวกเขาสุกิมก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่วัดได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่มาเช็คนะครับอันนี้ลูกค้าก็ฝากจอดไปแล้วก็คือ
อาการนี้คืออะไรเอ่ย
มาเช็คระยะทั่วไปครับผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองครับก็รุ่นเก่าๆแล้วก็รับทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วครับ
ครับ อืม
นี่ก็เป็นช่างหน่วยเคลื่อนที่ของเรานะครับรูปหล่อของเราเป็นไงบ้างครับผมวันนี้อากาศดีไหมฮะ
ทักทายกล้องหน่อย
ใช้กล้องหน่อยครับครับผมครับ
น้องปุ๋ยทักทายมาว่าสวัสดีครับพี่เอี่ยม
ครับสวัสดีครับพี่
<laughs>
วันนี้อากาศร้อนดีนะฮะวันนี้
นะครับผม
ก็ตอนนี้อีกคันนึงก็เช็คเรื่องของตัวน้ำมันนะครับ ก็ช่างบริการก็ลูกค้าที่มา พอดี
ช่างโบกมือหน่อยช่างโบกหน่อย
ช่างหน่อยครับอันนี้ลูกค้าที่เอารถมาเช็คนะครับ
อ่า
พี่สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาต Live สดนิดนึง
ครับผม
พอดีเรามีหน่วยเคลื่อนที่วันนี้มาเนาะก็ปกติที่มาประจำเนาะ วันนี้เช็คอะไรบ้างครับพี่
มีขายมันเครื่องเปลี่ยนกองมาเครื่อง
เช็คตอนวันเครื่องเนาะตามรอบ
อืม
ครับผมตามมา
ก็พอมาตรงนี้ก็สะดวกกว่ามาที่ศูนย์เนาะใกล้บ้านด้วยเนาะที่โอเคก็ลดระยะเวลาในการรอคอยเนาะ
ใกล้บ้าน ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ
ก็อันนี้ลูกค้าที่มาในที่วัดนะก็ใช้บริการพอดีเรายืมสถานที่เขาก็เป็นเต็นท์ก็กันร้อนได้นิดนึงครับ
อืมพี่แนะนำรถก็ได้ครับว่ารถรุ่นนี้เป็นรถแบบรุ่นไหน
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ปีอะไร
เครื่อง 3,000นะครับตัว Blue Power นะครับก็เป็นตัวประมาณ
อืม ครับ
All New นะครับปี 2012 นะครับ
อืมแปลว่าเราก็รับทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับรถเก๋งอะไรพวกนี้เราปิกอัพเราก็รับหมดครับ
อืม
หลายยี่ห้อเราก็รับ
ครับ แล้ว
ก็ลูกค้าที่มาส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าแถวละแวกนี้ครับ
ครับ
ที่เราเชิญชวนมาเราก็จะมีไลน์ หมู่บ้านไลน์ทีมงานที่อยู่บริเวณวัดที่
อืม
สามารถ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้ามาที่วัดได้ ก็เรา
อืม
เดี๋ยวก็เริ่มจะทยอยมาวันนี้ช่วงเช้าก็น่าจะเข้าสวนกัน
แต่ว่าอันนี้ก็สะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้าศูนย์นะครับก็เราก็มีการเล็กๆน้อยๆคือมาใช้ที่ศูนย์ใช้บริเวณวัดนี้นะครับเราก็มีการออกคุก
ครับผม ครับ
รถใหม่อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ
อ๋อครับผม
ก็ ลูกค้าที่มาเที่ยววัดอาจจะดูรถใหม่ตรงบริเวณนู้นก็มีนะ
อืม
เราก็มีการเปิดบูธให้ด้วย
ในส่วนนี้เนี่ยทางทีมช่างสามารถตรวจเช็คอะไรได้บ้างครับ
ก็เบื้องต้นครับก็มีตรวจเช็ค30รายการแล้วก็ตรวจสภาพทั่วไปพวกถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเกียร์เฟืองท้ายอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นงานหนักพวกยกเกียร์หรือว่าเช็คเบรกก็อาจจะต้อง
อืม
รบกวนลูกค้าให้เข้าสู่บริการหรือว่าไม่สะดวกก็คือเรามีทีมช่างมารับให้ลูกค้าถึงบ้าน
อืม ครับ โอ้มีคนทักทายเต็มเลยครับพี่มดก็ทักมานะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับครับ
<laughs> วันนี้ประมาณกี่คันแล้วเอ่ยเช้านี้
ตอนนี้ก็อยู่1 2 3 4 5 5 6 6 7คันแล้วครับ มา 7คันแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับผมเห็นว่าถ้าเกิดเข้าศูนย์เคลื่อนที่ก็เข้ากับไอโครงการไอเข้าสู่สุดคุ้มใช่ไหมครับ
สุดคุ้มใช่ครับใช้ได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะเราออนไลน์ตลอด
ได้ครับแล้วอย่างนี้แปลว่ามันจะทำให้มีลุ้นทอง
มีรุ่นทองใช่ เข้าสู่ต้องก่อนครับผม
ครับ อ่า
เหมือนกัน
โอเคขอมีช่องทางติดต่อไหมครับให้กับลูกค้าที่สนใจ
ก็สามารถได้ทั้ง LINE ทั้ง Facebook ครับแล้วก็แอด TC ประชากิจได้เลย
ได้ครับผมถึงขอถ่ายบรรยากาศแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาพูดคุยอีกนะครับใช่ครับ
ครับ ได้ครับผมครับ
นี่จะเป็นการตรวจเช็คของทีมช่างนะครับ สำหรับใครก็ตามที่สนใจตรวจเช็คหรือมีคำถามนะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับผม สอบถามนิดนึงครับอันนี้ไม่ทราบว่ารถคันนี้มันมีอาการยังไงเอ่ยถึงมาตรวจเช็คโดยปกติใช่ไหมครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ครับผมอันนี้รถกี่กิโลแล้วครับผม
อ่า200,000ผ่านแล้วครับ
แล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ก็เบื้องต้นก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ ตรวจเช็คกรองดักน้ำ
อืมครับผม นี่ปีอะไรครับเนี่ยรถ พอจำได้ไหมเอ่ย
90
90 เลยเหรอ
ยุค 90เนี่ย
มันจะปี 90
90 ก็ 40เหรอหรือ
ประมาณเกือบ30 ปีแล้ว
30 ปีนะฮะ
ไอ้กองหนังน้ำเป็นกองเทียมนะ ไอ้ตั้งพอดีซ่อมมาทิ้งแล้ว
อ๋องี้แปลว่าเราเลือกอะไรได้
ได้
จัดได้นะครับ
มีอะไรสองเกรดครับมีทั้งอะไรแท้และอะไรแท้ทีครับ
อ๋อครับ
สามารถเลือกให้ลูกค้าได้ ซ่อมเขาเรียกว่าซ่อมตามลูกค้า
น้องปุ้ย ตามงบประมาณ
ตามงบประมาณ
โอ้ดีเลยนะครับใครที่มีในเรื่องของงบประมาณอาจจะจำกัดนะแจ้งกับทีมงานได้นะครับ
ได้ ก็ถ้าไม่สะดวกรอบนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาก็ได้ลูกค้ามาที่นี่ได้เลย
ครับผมอ่ะช่วงนี้ส่งท้ายหน่อยไหม
ครับก็ ในส่วนของตัวศูนย์บริการเขาก็จะมีการหน่วยเคลื่อนที่อย่างนี้ถ้าสำหรับที่นี่นะฮะก็อยู่ประมาณเสาร์ที่
พฤหัส
พฤหัสที่2ของเดือนนะครับก็เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่ประมาณนี้ก็ ประมาณช่วง 9 โมงถึงบ่าย 3นะครับ
ครับ
ของทุกเดือนนะ
หรือถ้าเกิดไม่แน่ใจสอบถาม
สอบถามมาในไลน์กลุ่มหรือว่าใน Facebook ได้เลย
ในแอปก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ก็มาได้เลยอันนี้ลูกค้าผมมาอีกคันแล้ว
ครับอันนี้เป็นอาการอะไร
มา อันนี้ก็เช็คระยะ
อ๋อเช็คระยะ
ครับผม
แต่ว่ารับทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทุกรุ่น
โอเค
ก็ นัดจะมาเบื้องต้นก่อนประมาณนี้พอดีกำลังช่างมาแค่2
ครับผม
เดี๋ยวช่างจะเป็นลมถ้ามาเยอะครับผม
ยังไงก็ติดตาม ข้อมูลต่างๆทางเพจด้วยใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มรับใช้นะครับ
ได้ครับ ครับผม
ช่วงท้ายอ่ะฝากลูกค้าที่สนใจเข้ามาหน่อยครับ
ช่วงท้าย ฝากนิดนึงในเรื่องของงานบริการนะครับก็เราก็มีการหน่วยเคลื่อนที่ของเราก็ใช้เรียกใช้บริการได้ครับผม
ครับ
ก็แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่ถ้าเกิดลูกค้ามาที่นี่นะครับก็จะมีเรื่องของร้านกาแฟให้กับลูกค้านั่งรอนะครับ
อืมครับผม
ก็ไม่จะได้ลูกค้าจะได้เป็นบรรยากาศชิลๆที่วัดครับ
อ่าครับ
ถ้าไม่อยากรอตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปบนวัดทำบุญได้นะครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเดี๋ยวทีมช่างทีมงานจะโทรแจ้ง
ใช่ จะโทรแจ้งอีกทีนึงครับ
อืม
ครับ
โอเคครับ
ก็อยู่ประมาณนี้
มีน้องปุ๋ยบอกว่า FC ค่ะแล้วก็
ครับ
พี่แหม่มถ้าอยู่แถวนั้นจะแวะไปนะคะ
ครับยินดีครับเลี้ยงแก้วกาแฟมื้อหนึ่งครับผม
อ่า <laughs> โอเค
ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ SC นะครับ SC แทนนะครับ วันนี้มา
ร้อน
ร้อน <laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
แนะนำหน่อยสำหรับศูนย์บริการเคลื่อนที่ครับ
วันนี้นะคะคือ เราก็จะมาพิเศษนะคะศูนย์บริการเคลื่อนที่ที่วัดเขาสุกิมนะคะ ก็คือนี่เลยมาแบบเช็คระยะถึงหน้าบ้านของลูกค้าเอาไม่ใช่หน้าบ้านถึงหน้าวัด
อืม
หน้าวัดของลูกค้านะคะ นี่เลย ก็จะมีช่างนะคะ หน้าตาดีๆนะคะ และอีกอย่างนะคะ พิเศษมากๆก็คือเช็ครถนะคะ เดี๋ยวก็ไปรับเครื่องดื่มฟรีได้เลยที่ร้านกาแฟวัดเขาสุกิมนะคะ
อ๋อจะมีคูปองให้ใช่ไหมครับ
ใช่จะมีคูปองให้ค่ะ
ยอดเลย
ก็คือแบบร้อนๆก็ไปหลบร้อนที่ร้านกาแฟวัดเขาสุกิมได้เลยค่ะ
อืม แปลว่าขอให้เข้ามาตรวจเช็ค
ใช่ขอแค่เข้ามาตรวจเช็คค่ะเช็คระยะฟรีเนาะแต่ว่า ถ้าสมมติมีตรงไหนซ่อมแซมก็จะมีค่าใช้จ่ายแหละเนาะว่าไปว่าจะมีตรงไหน
ว้า
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ